ข้างอ่ะ
ขอเข้าได้ไหมเพราะอยากอยู่กับการนี้
อ๋ออยากอยู่ด้วย
ไม่ไม่ไม่เข้ามาแล้วหน้าลอยเกินมิ้นไงคือแบบ
อุ้ยแรงเกินแรง
ว้าย
เต็มอยู่
เกิน
แย่งซีนมิ้น
อ่ะมิ้นจ๋าเห็นว่าที่เขาใหญ่เกิดเรื่องมีคนมาทุบทำลายข้าวของเกิดอะไรขึ้นครับ
จ๋า ใช่ค่ะก็แบบมีเหตุเกิดอยู่ดีๆแบบว่าโดน ทุบศาลพระภูมิที่ตอนนี้มิ้นกำลังทำเอ่อธุรกิจกับคุณภูผาอยู่ที่เขาใหญ่ก็คือตัวคอกม้าที่กำลังทำแล้วตอนนี้ก็คือปิดบริเวณนั้นอยู่เนื่องจากว่า
เซ็นทรัลเวิลด์ก็เกิด
อันนี้จะโดนทุบแล้ว
เซ็นทรัลเวิลด์ก็เกิด
จะโดนทุบแล้ว เออ
โอเคต่อ
เอาต่อเลยลูก
ก็คือเป็นพื้นที่ปิดอะค่ะยังไม่มีคนเข้าออกได้เนื่องจากว่ามีปัญหาด้านการรับเหมาอยู่ก็เลยทำการหยุดชะงัก
เออ
การการก่อสร้างอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็มีเหตุเกิดก็คืออย่างที่เห็นก็คือโดนโดนทุบ
เอออันนี้เออใช่
ก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะก็
ยังไม่
ทีมงานรปภก็แบบว่าได้ได้ไปพบคนที่แบบ ก่อเหตุตอนแรกก็แบบว่าไม่รู้ว่าเป็นใครทำทำไมอะไรแบบเนี้ย
คือเราเป็นยังไงครับเป็นใครอะไรยังไงเขาทำไมถึงวัตถุประสงค์ตั้งใจมาทำลาย
เป็นเป็นเด็กค่ะเป็นเยาวชนแบบเด็กเด็กมากๆอะไรเงี้ยด้วยความที่เขาก็ รู้เท่าไม่ถึงการเราก็ไม่ได้เอาผิดอะไรก็คุณภูผาเขาก็เห็นว่าแบบเออเขายังเด็กอ่ะ อายุยังไม่ถึงเลขสิบอ่ะอืม
ก็เลยไม่เอาเรื่อง
ก็เลยไม่ได้มีการเอาเรื่องแต่ก็เรียกมาตักเตือนแล้วก็ให้บำเพ็ญประโยชน์ให้แบบว่าเพื่อแบบว่าเนื่องจากว่าเราก็ มันสิ่งมันคือยังไงอะศาลก็มีมูลค่าแล้วก็ทางทางจิตใจเราด้วยเพราะว่าตัวมิ้นเองก็เป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะก่อตั้งศาลนี้ขึ้นมาด้วยด้วยเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นธุรกิจของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็มาเกิดเหตุซะก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อันนี้น้องทำคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนเป็นร่วมแก๊งแบบ
เป็นกลุ่มค่ะเป็นกลุ่ม
อย่างนี้ตอนเราไม่เอาเรื่องกลัวเขาจะมาก่อเหตุซ้ำไหมคะ
จริงๆมันเป็นเรื่องที่เราก็คาด คาดการณ์ไม่ได้แต่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน้องเขาก็ทำไปด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอโทษ
เรามีคุยกับคุณพ่อคุณแม่เด็กบ้างไหม
เออ
ตัวมิ้นเองอ่ะไม่ได้คุยก็เลยให้ให้เจ้าของพื้นที่ก็คือคุณภูผาเนี่ยแหละค่ะเป็นคนคุยแล้วก็เนื่องจากว่า เขาก็มีปัญหาทั้งครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆกลุ่มหลายๆคนอะไรเงี้ย
ภูผาคุยแล้วดุไหมลูกณตอนนั้นเพราะว่าภูผาเป็นคนใจเย็นนะ
ภูผาใจเย็น
เออ
ไม่ดุแต่คุณพ่อคุณพ่อพี่ผายังแบบดุซะกว่าแต่พี่ผาเขาจะใช้แบบ เหตุและผล
โหด
คือ อย่าทำอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องเรียนรู้กันไปเพราะตอนนี้น้องก็ต้องมาบำเพ็ญ
เออ
ทดแทนความผิดก็คือทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็มาทำงานช่วยสวนสัตว์ช่วยปลูกผักแครอทให้สัตว์กินอะไรอย่างเงี้ย
นานขนาดไหนเมนที่เขาต้องมาเป็นประโยชน์ให้กับเรา
ประมาณสี่สิบกว่าครั้งอะค่ะแต่ก็ยังไม่รู้นะเพราะว่านี่เพิ่งเริ่มต้น
โอ้ เออ
แต่ว่าเดี๋ยวมิ้นก็ต้องรีบไปจัดการเรื่องศาลอะไรเงี้ยก่อนทำการแบบ ตั้งใหม่เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นก็ค่อนข้างใหญ่แล้วเราก็กำลังจะดำเนินธุรกิจอยู่
หลังจากนี้ป้องกันยังไง
อ่ะจริงๆนะอย่างนี้อ่ะมีมีถ้าพูดในแง่ไสยศาสตร์เรากลัวอาถรรพ์หรือว่ากลัวแบบว่า ไม่เป็นเป็นมงคลไหมเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเจ้าที่
คือมิ้นอะไม่ได้มีคือไม่ไม่ได้ลบหลู่นะแต่ว่าก็รู้สึกว่าตัวเราเองก็มีความปรารถนาดีที่ก่อตั้งขึ้นมาแล้วเราก็ยังมีความที่แบบก็ยังอยากสร้างบ้านอยากทำให้ดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยด้วยความตั้งใจของมิ้นก็คือรีบไปไหว้ขอขมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วพอมาเกิดการนี้มีสัมผัสอะไรไหมเขาเข้าฝันหรือว่ายังไงเจ้าที่
มินน่ะเป็นคนไม่มีเซนส์อยู่แล้วแต่ปกติอ่ะมินน่ะจะไปไหว้ที่ตรงเนี้ยทุกเดือนเพราะว่าเราจะทำธุรกิจตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมินจะตั้งเมื่อไหร่หรือว่ายังไงต้องไปดูเลิกษ์อีกไหมหรือว่ายังไง
ก็เดี๋ยวต้องกำเราก็ เราต้องสู้ใช่ไหมคะเราต้องสู้โอเคมินก็จะไปดูเลิกษ์ค่ะพี่แต่ก่อนอื่นมินก็ไปไหว้ขอขมาแล้วก็ให้น้องๆอ่ะไหว้ขอขมาเหมือนกันค่ะ
แล้วมีมินเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมอ่ะ
มินเชื่อพอมินเชื่อว่าที่ตรงนั้นอ่ะก็คือป่าที่ผืนป่าเขาก็ต้องมีเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าป่า
มีคนที่มาอยู่ก่อนเราเรื่องเนี้ยเชื่อแล้ว แล้วจากการที่แบบ ก็มีคนในกลุ่มสัมผัสได้ก็มีแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าก็ต้องเป็นวิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ
อันอย่างที่เขาสัมผัสได้เขามาคุยยังไงกับเรามาเล่าให้เราฟังยังไงบ้าง
อุ๊ยเดี๋ยวเล่าไปเขาจะหาว่าเราแบบ
ไม่ก็ขึ้นเลยเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคล
อ่ะขึ้นให้นะ
อ่ะที่อยากฟังมินพูดเลยว่าอันนี้มินเล่าเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลค่ะ
คือสำหรับมิน่าก็มีคนทักว่ามีใครตามเพราะว่ามิน่าไปไหว้บ่อยอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็เลยแบบว่าเออตรงนั้นมันก็เป็นที่ป่าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าก็มีคนมีพระได้ทักบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อ่าแล้วมันเป็นยังไงบ้างพอมามีคนตาม
แต่ว่ามินเป็นคนไม่ได้มีเซนส์หรือรู้สึกไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกเองอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ เราก็ทำทุกอย่างตามถูกต้องไหว้ขอขมาขอพรอะไรอย่างเงี้ยปกติอะค่ะพี่
อ่าอ่า จริงๆพอมันเกิดเหตุการณ์นี้เรามีไปเช็คส่วนตัวไหมกับหมอดูหรือว่า
ยังเลยนี่เพิ่งเกิดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีเวลาได้ไปเช็คแต่เดี๋ยวต้องไปเช็คนิดนึง
เรากลัวไหม
ใจหนึ่งเราก็ตอนที่แรกเห็นก็คือใจหายว่าแบบ ทุบแบบเละไม่เหลือเลยอ่ะอืมก็ก็กลัวค่ะ
อืม
ได้ถามเขาไหมเขาทำเป็นพฤติกรรมเลียนแบบหมอบางคนหรือเปล่า
หนูอะไม่ได้คุยกับตัวเขาเองอะค่ะก็คือคุณภูผาเป็นคนคุยแต่ว่าเอาเป็นว่า เขารู้เท่าไม่ถึงการอ่ะเด็กอ่ะอืม
อืมถ้าพี่มองในมุมที่ไสยศาสตร์กลัวไหมว่าพอมันเกิดการทำลายศาสตร์มันจะมีผลต่อธุรกิจที่เกิดขึ้นในอนาคตตรงพื้นที่ตรงนั้น
มินก็คิดว่าด้วยน่าจะเป็นด้วยตัวบุคคลมากกว่าคืออย่างเราอ่ะมีเจตนาดีสร้างศาลทำบ้านให้เขาอยู่แล้วก็ในเมื่อตอนนี้ยังไม่มีเราก็มีเจตนาว่าโอเคเราจะรีบสร้างให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็เป็นรูปแบบเดิมทำพิธีการเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเราก็รู้สึกศรัทธาอยู่ศรัทธา
เราก็ศรัทธาเพราะว่าเราจะทำมา ค้าขายในที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะรีบทำให้ได้อย่างเร็วที่สุดค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเพื่อนแมท
ค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ยินดียินดีด้วยค่ะก็ จริงๆก็รู้ข่าวพร้อมๆกับตื่นมาแล้วก็ถ่ายไอจีแล้วก็เจอพร้อมทุกคนเหมือนกันค่ะ
จริงๆไม่มีแบบวี่แววมาก่อนเลยเหรอคะว่าแบบเออเขาจะมีแบบ
สำหรับตัวหนูไม่รู้มาก่อนเลยอะค่ะแต่ว่าเหมือนแบบ วีคก่อนหน้านั้นเหมือนไปงานแต่ง ทีมช่างผมอะไรเงี้ยก็เหมือนพี่แมทพูดแต่มินคิดว่าเขาพูดเล่นแบบพูดสนุกสนุกกับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยก็คิดว่าแบบเอ้ยเขาแซวแบบเล่นสนุกสนุกตามตามนิสัยเขาอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าอะไรมิ้นตอนนั้นที่แมท
ไม่เขาบอกว่าเนี่ยแบบว่าเดี๋ยวจะไปดูที่สร้างบ้านแบบจะแต่งฉันจะแต่งงานพูดแบบอย่างเงี้ยเล่นๆขำๆเราก็แบบ เราก็ขำๆไปกับเขาเพราะว่าเขาก็เป็นคนแบบ เฮฮาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้ในกลุ่มเป็นยังไงบ้างครับมีการคึกคักหรือว่ามีการท้องการถามไหมว่าจะเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงในตัวมิน
ก็มีถามแต่ว่าก็น่าจะเร็วๆนี้เดี๋ยวรอเขาออกมาพูดเองแต่ว่าก็จะมีอะไรนะปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเร็วๆนี้ค่ะ
เออ เขาจองตัวหนูหรือยังว่าเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ยังไม่ได้จองตัว
พวกเรา
งานเพื่อนเจ้าสาวแต่ว่ามีการเตรียมเฉลิมฉลองปาร์ตี้ให้กับ
อ๋อ
พี่แมทเร็วๆนี้ค่ะ
อย่างส่วนตัวเราเหมือนมีโอกาสได้ไปเจอแฟนเขาบ้าง
ก่อนหน้านี้เคยเจอตอนไปร้านนวดพี่แมทอะค่ะเคยเจอสองครั้งแล้วอืม
เป็นยังไงบ้าง
น่ารักน่ารักแล้วก็ดูเขาแบบว่าเอ็นดูน่ารักอะ อืมดูแล้วอบอุ่นก็ดีใจแทนเขา
อันนี้มินรู้ไหมคะว่าเขาไปรู้จักไปเจอกันได้ยังไงอะไรเงี้ย
ตอนเจอมินไม่ได้เจอรู้ตอนที่แบบคบกันแล้วมินเพิ่งเจอเขาได้ประมาณแบบ สองสามเดือนที่ผ่านมาเองอะค่ะเพิ่งมีโอกาสได้เจอ
มินได้ถามแมทรายละเอียดได้ถามแมท
ยังแบบไม่ก็คือมีคุยคุยกันบ้างว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะก่อนหน้านี้ที่แบบเจอมาเปิดตัวกับเพื่อนๆอย่างนี้ละกัน
อะอย่างเพื่อนๆแบบมี moment แบบนี้แล้วแล้วเราอะคะ
ตัวหนูเหรอคะ
แบบ
ก็ เหมือนเดิม ก็ก็ก็คือเหมือนยังเราก็ยังแบบเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่มีความแบบทำงานด้วยกันทุกวันนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งานก็เยอะปัญหาอย่างเงี้ยก็เยอะก็เลยยังแบบยังแก้อยู่เหมือนเดิม
ตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้คุยกับ
ยังค่ะก็ก็ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
จริงๆตัวตัวพี่มินเองมีกำหนดไหมคะว่าฉันอยาก
ไม่มีคือตัวเราเองก็ยังแบบคือมีพูดคุยกันแต่ว่าเขาก็ถามว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเออตอนนี้เรายังแบบสนุกกับการทำงานยังแบบยังอยากทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตละกันเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ให้ดูแบบค่อยๆดูกันไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนที่ก่อนหน้านี้ที่แบบแมทให้เอ้ยพี่มินให้สัมภาษณ์ไปเออมันมีดราม่าที่แบบเออคบกันมานานแล้วแต่แบบเหมือนแบบ
มีไหม ใช่ใช่ก็มีดราม่าไปลงคุณภูผามินก็แบบสงสารเขาทุกคนคือเอาเป็นว่า มันไม่ได้แบบไปเป็น depend on เขาคนเดียวอะเนาะมันก็เป็นเรื่องของเราครอบครัว ครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยอะไรเงี้ยความพร้อมมันมันต้องมากับหลายๆอย่างมันไม่ใช่ว่าเราแต่งงานแล้วมันคือ จุดจบที่ว่าเออเรา happy ending มันก็ยังมีอะไรหลังจากนั้นอีกอะค่ะ
แสดงว่าตัวผู้ผาเองเขาซีเรียสนะคะว่าโดนดราม่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้อ่านเลยค่ะพี่เชื่อไหมทุกวันนี้ยังไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าเขาเป็นคนไม่เสพข่าวแล้วก็ ทุกวันนี้เขาอยู่กับสัตว์อยู่กับเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนแบบมิ้นก็ไปเล่าว่าแบบเออมีดราม่าพูดถึงเธอนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเอาหรอแบบไม่รู้เรื่องมิ้นก็แบบว่าเออไม่ไม่ดู LINE Today หน่อยหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบแซวกันขำๆ
แล้วคุณปู่มีว่าไงบ้างไหมคะ
คุณปู่ก็ถามเรื่อยๆค่ะก็มีถามมิ้นบ้างว่าแบบ เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แบบท่านซีเรียสนะคะเพราะมันมีข่าวดราม่าเรื่องนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับกับทางทางทางคุณพ่อ
แสดงว่าบ้านทางผู้ผาก็คือแบบไม่รู้เรื่อง
มินว่าไม่มี หนูว่าที่บ้านหรืออะไรเงี้ยไม่มีใครซีเรียสหรอกค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่มินว่าทุกคนอ่ะเข้าใจดีว่าตอนนี้เราก็กำลังทำธุรกิจด้วยกันอยู่เนาะไว้ถ้าแบบเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากัน
ถ้าธุรกิจลงตัวก็คืออาจจะคอยดู
ใช่ก็คอยเป็นกำลังใจ
<laughs>
ให้มินกับพี่ภูผา
ปีนี้ไหมปีนี้ไหม
หวังว่า
เออ
ต้องงานใหญ่แน่ๆเลย
ก็รอเปิดตัวธุรกิจอันนี้แหละค่ะที่เขาใหญ่
โอเคไหมครับ